มื้อนี้นี่สิพาพี่น้องมาเฮ็ดน้ำยาไตปลาสำเร็จรูปจ้ะพี่น้องจ๋าอันนี้นี่หลาใส่น้ำไว้เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อปริมาณน้ำนะคะห้าถึงเจ็ดร้อยมิลลิลิตรเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าถ้าผู้ใดว่ามันเข้มข้นขึ้นไปก็สามารถเพิ่มน้ำไปได้อีกเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวเฮาถ่ายน้ำเดือดก่อนจ้ะ น้ำเดือดแล้วพี่น้องเฮาก็เทพริกแกงอ่าไตปลาสำเร็จรูปลงไปเลยจ้ะ หนึ่งแพ็คนี่ขนาดสามร้อยกรัมนะคะพี่น้อง คนพริกแกงให้เข้ากับน้ำจ้ะ โอ้ฟดเดือดแห้งจ้ะพี่น้องกินหอมห่วยๆอยู่เฮากะเอาอ่าฟักทองใส่จ้ะพี่น้องจ้ะสุกยากกว่าเพื่อน ฟักทองมันสิให้เฮ็ดให้น้ำมันข้นขึ้นเด้อพี่น้องหนืดขึ้นเด้อจ้ะ เอาพี่น้องบัดนี้ฟักทองสุกแล้วตามด้วยอ่าบักเขือเปราะจ้ะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วฝักยาวจ้ะ อ่ะคนให้เข้ากันจ้ะบัดทีนี้ เฮากะทิ้งให้อ่าพวกผักที่เฮาใส่สุกดีนะคะพี่น้องจ๋าแป๊บเดียวพี่น้องก็ได้กินแล้ว ป๊าดพี่น้องข่อยน้ำลายแตกนำแต่ข่อยก็กินบ่ได้ดอกข่อยแพ้ท้องอ้าวบัดทีนี้พี่น้องพิธีสุดท้ายก็โรยด้วยอ่าใบมะกรูดฉีกนะคะ บัดทีนี้ก็คนให้เข้ากันพี่น้อง เพิ่มความหอมและสีสันเข้าไปอีกนะคะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพริกแกงน้ำยาไตปลาสูตรสำเร็จรูปนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปจัดจานกินกันแซ่บๆจ้า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะพาแม่ป้ามากินพริกแกงไตปลาสูตรสำเร็จรูปสูตรน้ำปลาร้าจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ล่ะมากับแม่ป้าเด้อจ้าเอ้ยหล่ะแล้วเป็นคนเฮ็ดให้จ้ะพี่น้องจ้าวิธีทำจะอยู่ต้นคลิปเด้อจ้ะพี่น้องรู้เลยแม่ป้าผักบ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้องจ้าถั่วพูเด้อจ้าแล้วก็ผักกาดดอกจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ ชะอมจ้า อันนี้อิหยังก็สะระแหน่จ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็บักแตงจ้ะลุยเลยแม่ป้าเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่ง
สะระแหน่ โอ้ยเส้นข้าวปุ้น
แม่ป้าใส่นั่นติก็ใส่มือเด้อขออนุญาตปากคำใส่มือเด้อจ้ะพี่น้อง
ซิมก่อน
เบิ่ง แต่แซ่บเนาะ
ใส่มือคือกันนะ ซอสซดน้ำเบิ่งซื่อ เอาเส้นข้าวปุ้นเจ้ามายาวเด้อ
<laughs> ยาวอีหลี ขนมจีนนี้เป็นขนมจีนแป้งสดเด้อจ้าบ่ใส่สารกันบูดจ้ะพี่น้องจ้าตามด้วยธรรมชาติเด้อจ้า
โอ้
หืมแซ่บไหมปะ นัวดิ ยอดสั่งซื้อถล่มทลายจ้ะพี่น้องจ๋าทำใหม่ต่อวันเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เนื้อปลาโอเน้นๆเลยจ้ะ หนึ่งแพ็คเพิ่นก็สิแถมมัน เนื้อปลาไปชิ้นหนึ่งจ้ะพี่น้อง แล้วก็หน่อไม้เด้อจ้ะ อืม นัว เอ้ยหลายเฮ็ดได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้
เริ่มเริ่มขึ้นกินได้แน่ เริ่มมาเฮ็ดอิหยังได้แน่บ้างแล้ว
ก็ยังดีกว่าแรกๆอยู่เนาะแม่ป้า
อ่า
ข้าวปุ้นดีน้ำดีแห้งเนาะ
อืม
คนท้องก็สามารถทานได้ด้วยจ้ะ ขนมจีนอ่ะ หลายของหมักของแมงวันเลย พริกแกงไตปลาสูตร สูตรน้ำปลาร้า
มันนวดอีก
อุ๊ย
อืม
ผักกะหลายแห้ง เพิ่นอยากกินน้ำ
แม่
เด็กเส้นน้องจ๋าเด้อจ้ะพี่น้อง ขนมจีนนี่ก็แซ่บ อุ๊ย
ปุ่มใหญ่โพด
อืม หลายคัก แล้วก็แซ่บคัก
อืมแล่นไปแล้ว
ได้อยู่ อืมแซ่บบ่ฮะ อันนี้มีฮอดอันฟักทองพี่น้อง แล้วก็บักถั่ว แล้วก็บักเขือเปราะ สามารถใส่อะไรไปก็ได้จ้ะพี่น้อง <coughs> มันเผ็ดบ่แม่ปลาอันที่ปอว่า
แม่น
ก็สามารถใส่ได้พี่น้อง แล้วแต่คนชอบเลยจ้ะ
เออ
สิเบิดบ่ล่ะแม่ป้าหลายปานนี้ เผ็ดนัวพอดี
ไตปลามันสิออกเผ็ดอยู่แล้ว
แม่น คันบ่เผ็ดบ่ได้กินไตปลา
แต่ แม่นแต่ก็บ่ถึงขนาดเผ็ด
แม่น
คักโพดโพ
ชะอมนี่เข้าแรงเดะจ้ะ ข้าวปุ้นเบิดก่อนเครื่อง เครื่องมันหลายแรง ข้าวปุ้นก็บักหลายเดะเนี่ย <laughs> เทิงเป็นบัด
ออกแล้วความเผ็ด
<coughs> ชวนผู้เฒ่ามากินของจี๊ดจี๊ด <laughs>
กินกับปุ้นเนี่ยมักหลาย
ใครไปป้าเขานำคลิปนั้นต้องมีกระปุ่น
กินง่ายอยู่
อืม
ถั่วพูก็ยำบ่ขาด
อ่าข้าวปุ้นกรอบสิฮ้อหนึ่งดิ สุดจัดอีหลีพี่น้อง
บัดกินมันคือหน่อยเนาะตอนจะซ้ำก็พูดอยู่ขอบคุณ เห็นจนว่าโอ้สิหมดติ
อืม
เอาใส่ผักแกมนี่
อืมแก้วขบุนก่อเบิด
นั่นแต่เครื่อง
เครื่องมันแน่นแห้ง โอ้แพ็คหนึ่งกินได้หลายคนนี่แม่ป่า
แม่น
คุ้มจริงๆจ้ะ สนใจสินค้าถ้าแชทสอบถามได้ด้วยจ้ะ คำสุดท้ายก่อนพี่น้อง เครื่องเหลือ เดี๋ยวเราจะไปลวกปุ่นใส่ต่อลวกมาหน่อยปวดพี่น้อง โอ้ขนาดมาหน่อยนี่เนี่ย
เห็นอยู่ซ้ำหนึ่งยังว่าหลาย บัดมากินมันคือหน่อย
แซ่บสุดยอดจ้ะพี่น้องจ้าอย่าลืมนะจ้ะสนใจสินค้าทักแชทมาจ้ะหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้แหละก็ไปป่าว่าไม่ยังไรจ้ะพบกันคลิปหน้าได้จ้ะคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า ไตปลาหน้าตาเป็นอย่างนี้จ้ะหนึ่งแพ็ครวมส่งอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท รับเฉพาะโอนเงินด้วยจ้ะพี่น้องจ้า หรือสองแพ็คส่งฟรีจ้ะพี่น้องจ้าถ้าผู้ใดอยากได้คุ้มชุดคุ้มจ้ะพี่น้องจ้าขนมจีนด้วยจ้ะ สี่ชิ้นนี้สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีโอนเงินจ้ะสนใจสินค้าทักแชทมาด้วยจ้ะพี่น้องจ๋าหรือว่าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอด้วยจ้ะแคปมาสอบถามเลยจ้ะพี่น้อง